ที่เดิมเสมอคือในหัวใจกูนี่วะ
โอ้โห
หาไม่ยากก้มไปเมื่อไหร่เจอทุกทีเลย
มาค่ะ ขอต้อนรับสุภาพบุรุษ
เขาขายนี้ต่อ
ที่ภูมิชอบเขามาก
ขายอันนี้
อยากเอาเขากลับบ้านค่ะ ขอต้อนรับพี่บรายไปจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยสวัสดีค่ะพี่บอยนั่งนี่อ่ะพี่บอยนั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งไหนดีนั่งไหนดี ฮัลโหล สวัสดีครับ
โอ้โห พี่บอยหล่อมากเลย
มันเรื่องไม่ธรรมเนียมค่ะ เราต้องทักทายกันแบบฝรั่งค่ะพี่บอย มันเป็นธรรมเนียม
Hi
มันเป็นธรรมเนียมค่ะ
ไอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
ขอโทษนะ ขอโทษนะเจน
มีใครอยากรู้ไหมว่าวันนั้นคุณบูมไปร้านผมสภาพเป็นไง ขอดูรูปหน่อย
ไม่หนูอยากทำอยาก
ครั้งแรกครั้งแรกที่เราเคยเจอกัน
อยากทำเหมือนบูมด้วย
เอ้ย
เดี๋ยว วันนี้คือ อ๋อ สามีไม่อยู่ก็เลยอ๋อก็ได้เต็มที่เลยเนาะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ ก็ได้เต็มที่ค่ะ
ขอโทษนะคุณดิวนะ
เจนหัวมาเจนหัวมาเจนหัวมา
ไม่ก็ตอนนั้นอุตส่าห์ไปต่อแถวนะ
จริงป่ะ ขอดูหน่อย
จริง
ขอดูหน่อยอยากเห็น
เขาบอกว่าต้องไปเต้นด้วยใครเต้นดีที่สุดถึงจะได้กอดพี่เนี่ย
อันนั้นคือตอนอายุเท่าไหร่
ตอนประมาณสิบปีที่แล้วเลยค่ะ
จริงป่ะ มีรูปป่ะ
มีเนี่ยทีมงานหาอยู่
ขอดูขอดูได้ไหม
เพราะว่าหนูอะ <laughs> มันเลื่อนได้สองปีอยู่เลยค่ะ
อ๋อ คือถ่ายรูปเยอะมาก เอาไปเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยว insert เดี๋ยว insert
ใช่เดี๋ยวรอไดอินเสิร์ตนะคะน้องเจน
เดี๋ยว insert เดี๋ยว insert
ได้ค่ะ
กอดเผื่อพี่บอยหอมมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน อืม
อื มน่ารักน่ารัก
ไม่ถึงตัวพี่เหรอ หรือแก้ม
อืม
อุ้ย
นี่แหละประสบประสบการณ์ในวงการบันเทิงมันสอนมันอย่างนี้
เออ กาแฟที่ว่าแน่ยังแพ้พี่บอยปกรณ์ว่ะ
ได้
ชงเข้มไปเลยค่ะวันนี้อุ้ยอ่ะพี่บอยเออ
ขอขออ่านด้วยสิสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนโอ้โห ดีใจมากเลยได้มาอยู่ในไลฟ์ของพี่เจนนี่
อุ้ยมาเป็นคู่เนาะ
อืม
อืม มากับกระเทยเขา
ว้าย
เก่งคู่เก่งคู่อุ้ยหลุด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 
ไม่เป็นไรค่ะพี่บอยค่ะ
กระเทยเถ่าเหรอ
กระเทยเถ่าเอาพี่บอยอย่าบอกว่ากระเทยเถ่าสิ
หนูดูอ่าของพี่บอยแบบเรื่องที่หนูชอบที่สุดที่เล่นกับน้องอันดานะ
อ๋อ พรพรหมมลเวง
ใช
โหดี่ใจอ่ะ ดีใจที่เป็นแฟนคลับขอบคุณครับ
ดีใจเอาบูมบูมสมมติว่าสัมภาษณ์ที่สมมติว่ากูเป็นอันนี้
ไม่คือเอาตรงๆนะ
เออไม่สมมติเป็นเกสแบบว่าเป็นแฟนเป็น
เจนอะ
เออเออ
เป็นเป็นพี่เฟย์พี่เฟย์
เป็นระเบียบพี่เฟย์ใช่ไหมคะ
เออเออเออสมมติสมมติว่าวันนี้เรามากันเป็นแบบเป็น
เป็นคู่
ได้ค่ะ
คู่รักคู่รัก
เป็นคู่รัก
คู่รักเนาะอะ
ลืม ลืมเฟย์ลืมดิวไปก่อน
อยากให้ฝ่ายชาย
โอเค สวัสดีค่
ครับ
อยากให้ฝ่าย
ะ
สวัสดีครับ
ชายอะค่ะ อยากจะให้เล่าว่าได้ได้แบบได้ฝ่ายหญิงอะค่ะ มาจากสวนสัตว์จังหวัดไหน
ได้ ได้เจอหมายถึงได้เจอกันเมื่อไหร่
ได้เจอที่สวนสัตว์จังหวัดไหนคะ
ไม่ อันนี้พอดีผมเจอคนนี้บนสวรรค์นั่นก็เป็นนางฟ้าครับ
โอ
มึงได้ยิน้แล้วยังอะมู
ย
ตัวเองพูดอะไรอ่ะ ก็คือว่าวันนั้นนะคะ
ครับ
บอยอ่ะเขาแบบว่าที่บ้านฝนตกแล้วทีนี้ข้าง
ค่ะ
อืม
บ้านมันมีแบบว่าเหมือนเป็นหลุมเป็นรูเขาเอาน้ำไปหยอด เจนก็เลยไหลขึ้นมาไม่ใช่
ไม่ใช่หนอน ไม่ใช่หนอน
อุ้ยเขิน อุ้ยตลก
โอ้ เออ
กูก็จมไม่หยุดละตอนนี้อ่ะพี่บอย
แต่นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมเราเคยเจอกันจริงๆเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ผมไม่เคยรู้ตัวเลย
จริงๆแล้วหนู ชอบมากหนูก็เลยแบบว่าหนูเป็นแม่ค้าขายน้ำอยู่หน้างานมันเป็นงานรถของบริษัทที่ทุ่งสงอยู่ใกล้บ้านหนูเลย
อ๋อ อ่าโอเค
แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามันมีด้อมพี่บอยตอนนั้นจะมีแฟนคลับที่ตามพี่บอยอ่ะเขาสามารถเข้าไปอยู่ในห้อง
ครับ
วี ไอ พี นั้นได้
อืม
หนูก็เลยแบบเฮ้ยทำไงเข้าไปแล้วเขาก็เดินเข้าแถวหนูก็เลยแกล้งเดินเข้าแถวไปด้วยนิ่งตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเขาก็บอกนั่งนี่เลยค่ะนั่งนี่หนูก็นั่งแล้วเขาขอตัวแทนว่าถ้าใครขึ้นมาเต้นแล้วเต้นดีมากๆอ่ะ
อ่า จะได้เล่นเกมด้วยกัน
จะได้เล่นเกมแล้วก็จะได้กอดพี่บอยแล้วหนูก็ชนะ
อ่า อันนี้เราคุยกันสองคนเนาะคนข้างหลังไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวข้างหลังใครอ่ะพี่
ไม่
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 บอย
คือเจนอะมันจำดาราที่เล่นละครได้ทุกเรื่องพี่บอย
ใคร อะไรอะไรนะ ได้ยินได้เขา
ไม่
จริง
พูดเขาพูดพูดนะจริงป่ะ
จริง ไม่จริงหนูจำแค่พี่บอยคนเดียวนี่หนูวันนี้หนูแบบ
อืม
แต่วันนั้นมาริโอมาก็พูดอะไรทำนองนี้นะพี่ได้ดู
อ่า ใช่ไหม
มันมันบุมบังคับให้พูด
แล้วหนูก็ยังสงสัยอยู่มันรู้จักละครทุกเรื่อง
มึงจะเอาพรีเซนเตอร์พี่พิมพ์ไหม
อ๋อใช่สิใช่กลัว
กูพูดถึงพี่บอยยังไงบ้าง
ใช่พี่มันบอกว่าพี่รอพี่บอยคนเดียวเลยมัน cancel ดาราผู้ชายทั้งหมด
เออ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะมาเจอพี่บอยคนเดียวมันติดตามละครพี่บอย
คิววันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงเช้าคือพี่บอย
ได้เลยไหมยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยพูดแล้วนี่
ยาวๆถึงเช้าว่าแต่พี่
เจนนี่พูดเรา
ใช่พี่บอยขายอะไรจ๊ะ
วันนี้ครับผมมานี่เลย
อืม
มาเพื่อนรัก
มาจ้า
แล้วผมทำอะไรผมทำแค่นี้เหรอ
ก็แบบว่าเล่นกับกล้องทำไงก็ได้ให้คนในกล้องแบบอยากสิงร่างเข้ามา
อ๋อเหรอ
ใช่ ตรงนี้ได้ไหมคะ
แล้วให้ผมทำงี้เหรอ
นิดนะ ได้แบบว่าเล่นกับกล้องไปแล้วพวกเราเหมือนเป็นเด็กเอ็นอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินมา
อยู่ข้างหลังเหรอ ผมอยู่ข้างหน้าเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้ามาเป็นเด็กเอ็น
เอาระหว่างที่พวกเราเอ็นทุกคนก็อย่าลืมกดตะกร้ากันนะจ๊ะทุกคน
เออ ชอบมาก
มาเลยจ้า
เดี๋ยวปิดฟิลเตอร์ก่อนเพราะตัวเองหล่ออยู่แล้ว
อ่า
เขาใส่ฟิลเตอร์เกินไปไหมตัวเองว่า
ได้อยู่ได้อยู่เธอ
โอเค โอเคตัวเองยืนตรงกลางนะมันเยอะเกินไปอ่ะเดี๋ยวตัวเองเหมือนผู้หญิงไม่เอา โอเคอันนี้นะ
แต่ถ้าไม่มีฟิลเตอร์เราสองคนหน้าเหี้ยเลยนะ
เด็ก
เดี๋ยวเรายังไม่เข้า
อันนี้อันนี้มีฟิลเตอร์ไหม
มี
พี่บอยอะรอดแต่เราสองคน
ไหนลองเข้ามาสิเธอเป็นใครอ่ะ
อ่าอันนี้
บูมเองค่ะพี่บอย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ หนูสาวชอบพี่
มาเลยค่ะ
อันนี้รักเลย
แบ็คเร็ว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 
อ่ะบูมเราหลบก่อนแล้วเราก็เข้ามาเป็นเด็กเอ็น อ่าพี่เอามือปิดไว้ก่อนแล้วเปิดออกมาไป
เอาเหรอ
นี่บูมเราเป็นเด็กเอ็น
อีบูมเอาจริงแหละอีบูมเอาจริงแหละ
โอ้
ยังไงก็สิบล้านวิวมึงว่าไหม
ไป
ว่ากูใช่แล้วล่ะ
ชุลมุนวุ่นวายมาก
ถอดเสื้อแล้วหล่อ
ตอนนี้ยอดขายนะคะประมาณสามล้านบาท
สามล้านค่ะพี่บอย
ถามแล้วหรอจริงป่ะ
นี่ลองบวกกันดูสิพี่
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วเออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียว ตอนนี้ได้
มาลุ้น
สองล้านเก้าแสนกว่า
เอ้ย
เร็วๆว่าพี่บอยได้สามล้าน จะได้มาอีกสิ้นเดือน
เออเออขอขอนิดเดียวทุกคนขอนิดเดียวผมทำทุกอย่างนะทุกคน ต่อไปเนี้ยคือผมก็เรียกว่าวันนี้ผมเอาทั้งอาชีพตลอด ยี่สิบ ปีของผมมาเดิมพันกับวันนี้ทุกคน หลังจากวันนี้มันอาจจะ ไม่มีใครจ้างอะไรผมไปทำอีกแล้วก็ได้แต่ว่าผมมาเดิมพันกับวันนี้นะทุกคน ชีวิตในวงการผมมันอาจจะจบที่แล้วทุกคน
แหมพี่บอยแค่ประกบคู่หนูเองเนี่ยนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่บูมบังคับให้ขี่หลังอะทุกคน
พรุ่งนี้เต็ม TikTok เลย
นะคะอ่ะ
โอเคนะครับโอ้ยตอนนี้ยี่สิบแปดล้านใจแล้วอะทุกคน
เออ
สามสิบล้าน
เออเป็นผมเคาะไปแล้วล้านหนึ่งเขาจอเข้าใจเขาจอเข้าใจเขาจอเข้าใจทุกคน I love TikTok
ไปเอามาจากไหน I love TikTok I love TikTok
I love TikTok ไงเวลาแบบเวลาเราไลฟ์อะแล้วเวลา
มึงให้ อีกห้าสิบบ้าน
ไม่เนี่ยไอ้ได้สามล้านไง
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดหน่อย
โอ้ตอนนี้ เก้าล้านเท่าไหร่แล้วอะ
ขาดอีกประมาณแปดแสน
เออโอเคแปดแสนื
อ มทุกคนก็ไม่มีคิวต่อไปมาเหรอ
มี
ไม่มีค่ะ cancel หมดแล้ว
cancel ทุกอย่างเหรอเออ
อ๋อเหรออุ้ย
เนี่ยพี่มาริโอเลี้ยวหัวกลับไปแหละ
ขอโทษนะโอ้กลับไปหาจันจีเลย
อืม เออแล้วก็พี่
เอ้ย
อืม
เฟย์กำลังมาค่ะ
เฟ่ ไม่เวลากลับไปก่อน
ปก
ทำงานก่อนนะ
เอ
อืมมาอีกนะคะได้เลยเอาไว้แล้วผมมาใหม่
อ่ะห้าหมื่นสุดท้ายแล้
อ่ากดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
ว โอเคห้าหมื่นสุดท้าย
เขาจอเขาใจเขาจอเขาใจกันนะครับเหรอโอเคโอเค
ใช่แล้วก็พวกเราจะเดินวนมีบูธพี่พี่ดาราด้วยอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่บอยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่บูขอบคุณนะแซวเล่นนะพี่บูนะรักๆนะ
ค่ะพี่บอยเจอกันพี่บอย
ก่อนเราก่อนเรา บ๊ายบายนะพี่เจขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ไม่ต้องแซวเล่นนะคิดจริงได้เลย
ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับไว้มาใหม่
ขอบคุณค่ะ
ค่
โอเค
สู้ๆครับสู้ๆบ๊ายบายครับทุกคน
ะ
โอเค พี่บอย
I love TikTok ครับผมจ๋าเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
บูมขอโทษบูมขอรูปคู่ ขอบคุณค่ะได้ขอบคุณค่ะ
แท็กมาด้วยนะ ขอบคุณนะครับพี่เจ thank you นะสู้ๆสู้ๆนะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันเช่นกันครับ
ส่งรูปมาให้ดูเลยอยากดู
ใน ไอ จี
ตอนนั้น
ได้ I love TikTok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 
มาค่ะ
มา
ต่อไป
เออเป็นไง